อย่างเดียว
ใช่
คันนั้นคันนี้เหลือเต็มคันเดียว
ได้ครับ
ประตูก็เหลือคันนั้นคันเดียวพอดี
ได้เลย
โอเคครับ
โอเคประตูสไลด์เสร็จสมบูรณ์
ครับผม
นะครับผมเป็นอีกคันหนึ่งครับ
ครับ
ขอบคุณที่ไว้วางใจ
ครับผมครับผม
นะครับ
ลองอีกที
โอเคครับขอบคุณครับ <laughs>
เหมือนเดิมครับฝากอลังการไว้ในดวงใจด้วยครับ อีกคันครับเรียบร้อย รถคันนี้เป็น Majesty นะครับเข้ามาแก้ไขในเรื่องของระบบประตูเปิดได้แต่ปิดไม่ได้มีเสียงร้องตลอดพอมาเช็คแล้วครับมีเรื่องของระบบเซ็นเซอร์แล้วก็ในเรื่องของระบบไฟที่จ่ายไปที่กล่องชุดประตูดูดแล้วก็ไล่ไฟทั้งคันเนื่องจากคำสั่งมันฟ้องว่ามีไฟมีไฟส่วนหนึ่งที่หายไป ตรงนี้กลับมาทำงานเป็นปกติแล้วครับ จังหวะสุดท้ายดูดเข้านะครับ ทำงานครบ แล้วสัญญาณ